ค่ะ องค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพัน รายการแรกนะคะ เป็นพระสมเด็จค่ะ เนี่ยนะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพค่ะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระสวยๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ พิมพ์ปกโพสวยๆสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ รายการที่หนึ่งนะคะ พระสมเด็จพิมพ์ปกโพ สามร้อยบาทค่ะ องค์นี้รายการที่หนึ่ง วันนี้นะคะ ราคาเดียวเลยองค์ละสามร้อยบาท สี่องค์หนึ่งพันนะคะ รายการที่หนึ่งนี้นะคะ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สอง เป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะคะ รายการที่สอง เป็นเหรียญพระพุทธชินราชสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆนะคะ สภาพสภาพเก่าเก็บเลยค่ะ องค์นี้นะคะ สภาพเก่าเก็บ รายการที่สองนะคะ ด้านหลังเป็นยันอกเราแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เป็นยันอกเราแบบนี้เลย รายการที่สองนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เนี่ยนะคะ เหรียญพระพุทธชินราชนะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการที่สอง รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สาม รายการที่สามนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขค่ะ เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ขอบข้างเป็นแบบนี้ค่ะ เนี่ยนะ รายการที่สามนะคะ เหรียญหล่อหลวงปู่สุขสามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ เป็นรายการที่สี่ องค์นี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลค่ะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพิบูลนะคะ สวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เป็นเหรียญห่วงเชื่อมในตัวแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้เขียนปีสองสี่แปดหนึ่งค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองสี่แปดหนึ่งนะคะ สวยสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ รายการที่สี่นะคะพี่ๆค่ะ เหรียญหลวงพ่อพิบูล ขอบข้างดูดีแบบนี้นะคะ ขอบข้าง เนี่ยนะคะ ดูดีแบบนี้เลย สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ห้า รายการที่ห้านี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดค่ะ พิมพ์นี้เลย องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมค่ะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านหน้าเป็นหลวงปู่ทวดค่ะ สวยเก่าสภาพดีไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ขอบข้างสวยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ห้านะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่หก รายการที่หกนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้นะคะ รายการที่หก เป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพใช้มาแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสภาพดีนะคะ เป็นเหรียญสภาพใช้ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เขียนปีพศสองสี่หกเจ็ดนะคะ ด้านหลังเป็นปีพศสองสี่หกเจ็ดค่ะ สีสวยแบบนี้เลย เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ขอบข้างดูดูดีแบบนี้เลยนะคะ ขอบข้าง สวยดูดีแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่หกค่ะ ห้าร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนี้นะคะ เป็นเหรียญอาจารย์มั่น ตัวเหรียญสภาพผ่านการใช้งานมาค่ะ นี่นะคะ รายการที่เจ็ดเป็นเหรียญอาจารย์มั่นนะคะ สภาพเหรียญผ่านการใช้งานมาเลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง ตัวเหรียญเป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เป็นเนื้อโลหะสีเงินเก่าๆแบบนี้เลย นี่นะคะ สวยเก่าสภาพยังดีอยู่นะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ เนี่ยนะคะ เหรียญหลวงพ่อเดิมปีสองสี่เจ็ดศูนย์ค่ะ ตัวเหรียญสวยๆเก่าๆสภาพใช้งานมา มีเชือกปอมัดมาที่ห่วงแบบนี้ด้วยนะคะ มีเชือกปอมัดที่ห่วงมาแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองสี่เจ็ดศูนย์สวยๆเก่าๆสภาพดีนะคะ สภาพใช้ รายการที่แปดค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่เก้า เป็นพระเนื้อชินพิมพ์นี้เลยค่ะ ปิดทองเก่าๆ พระเนื้อชินพิมพ์นี้นะคะ ปิดทองเก่าๆมาแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าแบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ เป็นเนื้อชินค่ะ สวยๆ ปิดทองด้านหน้าเก่าๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบนะคะ รายการที่สิบเป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยห่วงเชื่อมค่ะ เหรียญหลวงพ่อฉุยปีหกห้า เป็นเหรียญห่วงเชื่อมสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง สวยเก่าสภาพดีนะคะ รายการที่สิบ เนี่ยนะคะ ได้พระตรงตามรูปทุกองค์เลยนะคะ จัดส่งฟรีทุกรายการ ไม่มีบวกเพิ่มค่ะพี่ๆค่ะ นะคะ พี่ๆท่านไหนสนใจฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง พระบ้านบายหนูสุนะคะ ราคาเริ่มต้นองค์ละ สามร้อยบาท สี่องค์ หนึ่งพัน ค่ะพี่ๆ จัดส่งฟรีนะคะ รายการที่สิบนี้นะคะ เหรียญหลวงพ่อฉุยค่ะ ปีหกห้าห่วงเชื่อม สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่หนึ่งหนึ่ง เป็นเหรียญหลวงปู่โตะนะคะ เนื้อทองแดงแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีมากๆเลยค่ะ เขาเลี่ยมมา มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่โตะปีสองห้าหนึ่งหนึ่งค่ะ เก่าๆสภาพดี มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้สวยๆแบบนี้ สามร้อยบาทนะคะ พี่ๆขา สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะสีเงินนะคะ เหรียญหล่อโบราณเนื้อโลหะสีเงินนะคะ ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อจ้ะพี่ๆจ๋ะ ไม่ทราบชื่อหลวงพ่อนะจ๊ะ ดูไม่เป็นนะคะ ดูไม่เป็นสวยเก่าตามสภาพแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ องค์นี้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่สิบสอง รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนี้เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีนะคะ รุ่นอายุยืน ตัวเหรียญสีสวยใบหน้าชัดเจน หน้าผากเป็นเส้นๆแบบนี้เลย ใบหน้าตาสวยงามแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดค่ะ ด้านหลังเขียนปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้เลย รายการที่สิบสามนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบสี่ เป็นเหรียญ เอ่อ เป็นพระรูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลยค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตงนะคะ เก่าๆแห้งๆแบบนี้เลย หน้าตารายละเอียดดูดี ชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ สวยชัดเจนแบบนี้เลยค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้นะคะ ใต้ฐาน มีเสียงกิ่งนะคะ มีเสียงกิ่ง รายการที่สิบสี่ค่ะ รูปหล่อหลวงปู่ทวดพิมพ์เบตง มีเสียงกิ่งนะคะ สามร้อยบาท สามร้อยบาทนะคะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบห้า เป็นพระปิดตาค่ะ พระปิดตา เนื้อ เนื้อเมฆสิทธิ์นะคะ พระปิดตาไม่ทราบพิมพ์ เนื้อเมฆสิทธิ์เก่าๆแบบนี้เลยค่ะ องค์พระเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าคลาสสิกแบบนี้เลยค่ะ เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ พระปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์ไม่ทราบที่ สามร้อยบาทนะคะ รายการที่สิบห้า รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบหกนะคะ รายการที่สิบหกนี้นะคะ เป็นเนื้อชิน พระหูยานเนื้อชินค่ะ สวยเก่าสภาพดี เห็นใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ เห็นใบหน้าท่านชัดเจนสวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลย รายการที่สิบหกนะคะ พระหูยานเนื้อชินสวยเก่าสภาพดี สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเจ็ดค่ะ เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะ รายการที่สิบเจ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อทบค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ องค์พระเก่าๆสวยแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่สิบเจ็ดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบแปดค่ะพี่ๆค่ะ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญ เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่หนึ่งนะคะ รายการที่สิบแปด เป็นเหรียญแปะลงสีรุ่นที่หนึ่งค่ะ สวยๆสภาพดีแบบนี้นะคะ เหรียญแปะ ด้านหลังเป็นยันภาษาจีนแบบนี้ค่ะ เขียนปีหนึ่งเก้านะคะ ด้านหลัง สวยสภาพดีนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านี้นะคะ เป็นเหรียญ เป็นเหรียญหลวงพ่อหลิวนะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่หลิวนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัวเหรียญนะคะ เหรียญหลวงปู่หลิว สวยๆแบบนี้เลยค่ะ ปีสองห้าสองสองนะคะ ตัวเหรียญเป็นปีสองห้าสองสอง สวยเก่าสภาพดีเลยนะคะ ด้านหลังเป็นยันแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเขียนว่าวัดไทรทองจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังมียันแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ สามร้อยบาท เหรียญหลวงปู่หลิวนะคะ สามร้อยบาท รายการที่สิบเก้า รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบค่ะพี่ๆ รายการที่ยี่สิบนี้นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อทองมาค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมาเก่าๆสภาพผ่านการใช้งานมาเลยนะคะ ตัวเหรียญนะคะ สภาพเคยผ่านการใช้งานมานะคะ สวยเก่าสภาพดีเลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ เหรียญหลวงพ่อทองมารายการที่ยี่สิบนะคะ มียันแบบนี้เลยที่ด้านหลัง มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ยี่สิบ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สองหนึ่ง นี่นะคะ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทองค่ะ องค์นี้ เป็นพระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทองเก่าๆนะคะ แบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้แบบนี้ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ รายการที่สองหนึ่ง พระผงสุพรรณเนื้อโลหะสีทอง สามร้อยบาทค่ะ รายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสองค่ะ เป็นพระรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณนะคะ รายการที่ยี่สิบสอง เป็นพระรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณสวยๆเก่าๆแบบนี้เลย ตัวองค์พระนะคะเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ตัวองค์พระเคยผ่านการใช้งานมานะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง นี่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ยี่สิบสองค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ องค์นี้นะคะ เป็นพระเนื้อผงค่ะ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์นี้เลย เนี่ยนะคะ ไม่ทราบรุ่นไม่ทราบปีสร้างนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสามค่ะ สวยเก่าสภาพดีเป็นพระเนื้อผงนะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการที่ยี่สิบสาม รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ องค์นี้เป็นพระไม่ทราบที่นะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ เป็นเนื้อโลหะมีน้ำหนักค่ะ ด้านหน้ามีพระห้าองค์แบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้ามีพระห้าองค์แบบนี้เลย ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลังเป็นเนื้อโลหะนะคะ มีน้ำหนัก เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ สามร้อยบาท เป็นพระรูปหล่อ เออ เป็น เป็นเหรียญหล่อนะคะ เนื้อโลหะห้าองค์ นี่นะคะ สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ยี่สิบห้า เป็นหลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคะ หลวงพ่อเงินท่ามาไฟค่ะ สวยเก่าสภาพดีใบหน้าชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ใบหน้าชัดเจนสวยเก่าสภาพดี ด้านหลังเป็นแบบนี้ค่ะ ด้านหลัง เนี่ยนะคะ สวยเก่าตามสภาพเลยค่ะพี่ๆค่ะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน รายการที่ยี่สิบห้านะคะ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท หลวงพ่อเงินท่ามาไฟนะคะ สามร้อยบาท รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระกิ่งนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก มีเสียงกิ่งเพราะๆเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบหก เป็นพระกิ่งไม่ทราบที่ค่ะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวองค์พระเก่าๆแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ ใต้ฐานเป็นแบบนี้ค่ะ ใต้ฐาน รายการที่ ยี่สิบหก นะคะ พระกิ่งไม่ทราบที่ มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้ค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบสี่ ค่ะ เป็นเหรียญนาคปกนะคะ หลวงปู่ทิม รายการที่ ยี่สิบสี่ เออ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ขอโทษที รายการนี้เป็นรายการที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะ เป็นเหรียญนาคปกหลวงปู่ทิมค่ะ ใบหน้าองค์พระท่านสวยๆชัดเจนแบบนี้เลยนะคะ ตัวเหรียญสวยดูดีแบบนี้ค่ะ ผิวสวยๆนะคะ ด้านหลังเป็นยันเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลย มาพร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำได้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเจ็ด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เป็นพระเชียง อ่า เป็น เป็นพระเชียงแสนนะคะ เนื้อว่านบุเงิน เนี่ยนะคะ เป็นพระเชียงแสนเนื้อว่านบุเงินทั้งองค์เลยค่ะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยนะคะ เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ สวยเก่าสภาพดี เนี่ยนะคะ ใต้ฐาน เป็นพระเชียงแสนนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด ค่ะ เนี่ยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท เป็นเนื้อว่านบุเงินนะคะ สามร้อยบาท เก่าๆตามสภาพเลยนะคะ รายการที่ ยี่สิบแปด สามร้อยบาทค่ะ รายการต่อไปค่ะ เป็นรายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นเหรียญนาคปกเนื้อชินนะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า เป็นพระนาคปกเนื้อชินแบบนี้เลยค่ะ เก่าสภาพดีนะคะ สวยคลาสสิกแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ องค์พระเก่าๆสวยๆสภาพดีแบบนี้เลย เนี่ยนะคะ รายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ สามร้อยบาท รายการต่อไปนะคะ เป็นรายการสุดท้ายของวันนี้แล้ว รายการที่สามสิบค่ะ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินเลี่ยมรัดขอบทองแดงค่ะ เนี่ยนะคะ พระหูยานเนื้อชินเลี่ยมรัดขอบทองแดงสีสวยแบบนี้เลยนะคะ สวยเก่าสภาพดีแบบนี้เลยค่ะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะ ด้านหลัง พระหูยานเนื้อชินค่ะ สวยเก่าสภาพดีเลี่ยมรัดทองแดงแบบนี้ สามร้อยบาทค่ะ สามร้อยบาท รายการที่สามสิบ จบแล้วนะคะสำหรับ อี พี นี้พี่ๆท่านไหนสนใจ แอดไลน์เข้ามาชมดูภาพเพิ่มเติมกันได้